ไปไหนไปลูกไหน
โกเจอเทคเหมือนเดิม
ไปเด้
ไปซิลเวอร์
กูมาที่โกนะ
กูมาผิดลูกแป๊บนึง
แต่กูเหมือนมาผิดลูกแป๊บนึงนะเปลี่ยนลูกเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยลูกไหนนะ
ลูก
ลูกโกเหรอ
ไกลตีนกูเลย ไปซิลเวอร์ดีกว่าวะถ้าคนเหลือ11คน12คนอย่างเงี้ย
ฮัลโหลลูกไหนโหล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 
ฮัลโหล
เยอะจังเลย
เล่น airdrop ป่ะ
พี่หลอดเกมโจรไหมพี่หลอด
แป๊บนึงนะตอนนี้มึงเอาเกมนี้กันนะเกม airdrop น่ะ
airdrop ไหมลูก
มึงต้องซิลเวอร์ว่ะไอ้เหี้ยเพราะว่าซิลเวอร์น่ะมีแบ็คยืนคุยกับวินดี้อยู่ตอนนี้
ไม่จะเล่นไหมลูกเนี้ย
airdrop อันไหนวะ
พี่หลอดจะลูกนี้ไหม
เออลูกนี้ก็ได้ปะ
มันเยอะนะ
ลูกนี้ก็ได้ซิลเวอร์ก็ได้ปะเทคก็พอๆเทคเยอะกว่านี้อีก
ครับ
ผมอยากได้อ่ะโจ อยากได้ไม้อ่ะ
มาซิลเวอร์ซิลเวอร์
เดี๋ยวได้หน่อยอยากตีดูดเลือดอ่ะ
ยังไงวะ
โคตรกากอ่ะ
กดไอ airdrop ลูกขวา
อยากตีดูดเลือดอ่ะ อยากตี
ลูกขวาลูก
เดี๋ยวพี่หลอดกูเก็บเลยปะ
อยากตีดูดเลือดในใจบี ฮะ อะไร
เล่นลูกไหนครับพี่
เอาดีๆจะเล่นลูกนี้จริงอ่ะ
อยู่ซิลเวอร์อยู่ซิลเวอร์
เอาดีๆ
ไหมลูกอะไรอ่ะพี่ปิ้ง
ซิลเวอร์
ลูกซิลเวอร์ซิลเวอร์ซิลเวอร์ เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้
ยบอกไดมอนด์เฮดเลดี้ไม่เล่นปืนไหมลองถาม
พี่ปิ้งแคสเหรอ
แคสอยู่เนี่ย
มึงลองถาม
กูเห็นแต่หมูลอยได้เลย
ลองซิมลางหน่อยไหมเพื่อนไม่เล่นปืนไม่เล่นปืนไม่เล่นปืนลองดูดิ
โอ้ไอ้เหี้ยเขาไม่ยอมหรอก
กูไม่อยากไปกดกูไม่อยากไปกดปืนเขา
เปรียบอ่ะ
ถ้าหมดปืนเราว้ามาหมดทำไงอ่ะ จริงปะล่ะ
เอ้ยทำไมซิลเวอร์ไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
เออมึงมาซิลเวอร์น่ะมันเจอเราเต็มเลยน่ะ
ว่าผิดอันเปล่าวะ
ไอ้น้องเซรินอยู่ไหนวะ ไอ้น้องเซรินมันอยู่ไหนวะ ไอ้เลอร์มันไม่อยู่ในวอลหรอ เฮ้ยมึงไปหา
รถได้ว่าเฮเลดี้แม่งคนโคตรเยอะ
เล่นไงวะเล่นไง
ไปหาน้องเซรินให้กู
เจอไอ้นี่นะ
เขาไม่ยอมหรอก
เออเดี๋ยวลองถาม หาน้องเซรินมาดิ
วินนี่แม่คิดถึง
เอาน้องเซรินมาเอาน้องเซรินมา
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
พี่เชี่ยมันคนเยอะจังวะได้มาเทเลดี้ลั่น จัดเลยวะ
ฮัลโหลมาแล้ว
อันนี้คือสัจจะนะไม่เล่นปืนได้ปะ
เอ้ยแคสเฉยเลย
นั่นไงกูบอกแล้วมันจะเอาแต่ของเอ้ยมันไม่ยอม
อะไรนะ อันนี้คือพี่ไม่อยากจะคุยแล้วนะเพราะว่าปืนพี่กำลังจะเข้ามาอีก10 กระบอกจะเล่นปืนไหม
ดูก่อนอันนี้แค่น้ำจิ้มนะ
35ไม่เป็นไรไหว
ถ้าสมมติเองจะเล่นปืนอ่ะพี่ก็จะเล่น
แก๊งหญิงดิ
เอาลงมาซิลเวอร์ดิ
ฮัลโหลครับพี่ชื่อยูโน่สตาร์บอยโสดนะครับ
นั่น
ไม่พี่หลอดพวกหนูกากไงพวกหนูขอเล่นแล้วกันนะมันพวกหนูไม่ไหวเงี้ยถ้า
นั่นไงไม่ตอบ
งั้นเดี๋ยวพี่จะเล่นปืน
ไม่ตอบ
พ่อไม่หนูตอบแล้วได้ยินหนูไหมถ้าไปตรงพวกหนูไม่ไหว
ก็ได้หมดอ่ะ
ใครมีปืนใหม่มึงควักมาให้หมดเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกนี้50คน
ว่ากูจะสงสารเขาแล้วนะ
แม็กหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า
อยู่กลางดงเดี๋ยวมันเดียว
ได้หมดอะได้หมดอะ
ว่ากูจะสงสารเขาแล้วว่ากูจะสงสารเขาแล้ว แต่มันทำให้เราต้องเล่นปืนปืนมาดิเข้ามาดิ
เราเล่นปืนไหม
เราเจอ35สล็อตเพื่อน
ไหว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 
เออเราเจอ35สล็อตแก๊งหญิง
เนี่ยแค่เราชุบแค่เราชุบอ่ะ
เขามีปืนMK2ไม่กี่คน
มึงขึ้นมา เราจะได้เกาะนาโนฟังกูกูรู้อนาคต
เดี๋ยวผมรอเก็บกล่องชิว
เราจะเป็นเกาะนาโน
อะไรนะ
เราจะขึ้นมา
กอดรับกอดกอด
ผมขอเก็บนะ
แบ็คได้ยินกูวะกูมาละ
อะไรอ่ะ
แบ็คเพื่อน
มีเท่าไหร่
ไอบีอยู่นู่นอ่ะ
เฮล
ไหนไหนไหนคนเยอะ
ถ้าได้ไก่มาทีนะมึงกูบอกเลย
จูนะมันเป็นประมูลส่วนตัวเหรอวะ
พี่เป็นคนคิดนะพี่หลอด
รถอะไร
ใครไม่มาก็ไม่ได้ปรับใช่ปะวะ
ที่มันขาย
เป็นไหนวะอันเนี้ยนะ
เออบีเอ็มอ่ะเออ
ลูกไหนพี่ลูกไหนลูกไหน
ซิเวอร์ซิเวอร์มาดิซิเวอร์
แรปแรปด่า
มึงลองคิดสภาพ
นะ
อ่ะมึงลองคิดสภาพนะมึงลองคิดสภาพอะเราตกต่ำชิบหายไว้วอดอ่ะถึงต้องมาอยู่ลุงเนี้ยมึงคิดเอาอะ15 16คนไหนเฮีย
เราไม่เล่นเขาเล่นปืนไหมวะ
ไอ้เหี้ยไม่คนเข้า32 33คนไหววะเพื่อน
มึงฟังกูให้ได้โดนก็จบแล้ว
พอดีเลยเหรอ
กูขอไม่ให้ไม่ได้หอยทากกับไก่อ่ะกูชนะเลยเอาเชื่อกูไหม
ไม่มึงก็เก็บได้สองคนคนละสองตัวก็จบแล้วไหมล่ะ
แม่
กูเก็บเองกูเก็บเอง
สาระเลยนะกูขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของเฮีย
ดวงกูดีสัตว์ช่วงเนี้ย
แล้วก็
พี่โน่พี่โน่ขอเก็บดิพี่โน่อยาก
แล้วก็
หลอดมึงอ่ะพี่หลอดมึงอ่ะเอา
เก็บให้พี่หลอดเก็บดิ
เออ
เวงเดี๋ยวเวงมา
เออ
มาเดี๋ยวเวง
พี่หลอด
มึงมั่นใจในตัวกูปะล่ะมั่นใจในตัวกูปะล่ะ
ไอเทลเอาละไอเทลกูมาให้แล้วนะ
ไอ้ยี่ดวงยังเอ๋อ
กูบอกให้นะ กูคุมหมัดสองไม่เคยนี่ทำพลาด
ถูกถูกถูก
เทลไปไหนอะเอ้ยไปตามไปเทลมาเก็บ
เดี๋ยวกูเอง
ไม่มีใครมั่นใจในพี่หลอดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไปตามไปเทลมาเอาไอ้เทลมันมือดีนะ
เฮ้ยเราเชื่อมั่นในมาจีดิวะ
งั้นไม่เป็นไรใครเก็บเลยใครเก็บเก็บ
ขอนาโนขอนาโน
ไอ้หลอด
นาโน
พี่หลอดพี่หลอดพี่หลอด
เก็บเก็บเลย
ห้าตัวติด
มันเลยอ่ะนาโนมันเลยอ่ะนาโท2 นาทีอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องดึงเพื่อนได้ไหมนะเว้ยคนไม่ห่างกันครึ่งเลย
กูขอใช้คำนี้เหมือนเดิม ตั้งแต่เกิดมา19 ปี เคยทำบุญล่าสุดตอนอนุบาล3แล้วก็ไม่เคยเข้าวัดอีกเลย ขอให้บุญนี้ ตั้งแต่อนุบาล3เนี่ย ได้ของดีให้เพื่อนในแก๊งชนะ ไม่นาโนก็วิ่ง ไม่มีวันหมด วิ่งวิ่งเร็วคิวเลือดไม่เอา เอาวิ่งเร็ว วิ่งเร็วกว่านาโน มาตรงมือกู
ใช่แล้วเก็บวงนอก
กูพร้อมกูพร้อมกูพร้อมกูปลุกใจตัวเอง
ไม่กระจายเลยกระจายเลยเผื่อได้ของดีกระจายเลย
กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เก็บได้ทีละกี่คนวะ
เก็บทุกลูกเลยไหม
ปะวะ
กูพร้อมกูพร้อม
ขอให้ได้วิ่งเร็วอย่างเดียวอ่ะขอวิ่งเร็วอ่ะ
คำขอนั้นเป็นจริงน้อง
ไก่ได้นานวะไก่มันเกเทีย
วิ่งอย่าง
แซมบ้ามาไอ้เหี้ย
เฮ้ยแซมบ้ามันมาทำไมไอ้เหี้ยเนี่ยมันชอบมาขัดความสุขนะเว้ย
เออไอ้เหี้ย
มันเป็นเหี้ย
แม่งเลยปะล่ะแซมบ้าเอาปะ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 
ไอ้เหี้ยมัน
ไปแล้วมันไปแล้ว
อยากเด่นไอ้เหี้ยแก๊งอยากเด่นไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งอยากเด่น
ออกก็จบแค่นั้นออกก็จบ
ก็จบเดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่จบ
ออกก็จบอ่ะถ้าไม่ออก
เด่นอยากเด่นอยากเด่นอีสัตว์
ถ้าไม่ออกก็ไม่จบนะ
ได้เลย
ถ้าไม่ออกก็ไม่จบ
เดี๋ยวแม่งจริงใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยมันเล่นสองลูกไม่ได้นะเว้ยมันว้าร์ปมาทำไมวะ
ฟังไอ้เหี้ยขวามือน่าจะเป็นคีย์หลักของพวกเรา
รอเก็บเลยนะเว้ย
ไม่ตอนนี้คือ
พี่หลอดมึงพี่หลอดเอาดิพี่หลอดเราเก็บดิพี่ต้องขยับไปให้นึง
พี่โน่ขอเก็บได้ไหมพี่โน่
ประมาณตรงไหนวะ
ไม่เอาให้พี่หลอดเก็บ
พี่รอเก็บพี่รอเก็บ
ประมาณตรงไหนวะต้องประมาณตรงไหนวะ
แพ้โทษมันแพ้โทษมัน
มันตอบประเดี๋ยวพี่มันดัดดอมอ่ะ
ไม่เหมือนกล่องซ้ายเกิดแล้ว
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไอ้เดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งยิงนะรอเก็บก่อนนะรอเก็บก่อนนะ
ขอวิ่งนะขอวิ่งเร็ว
ถ้าไม่ดีวิ่งหนีก่อนนะใจเย็นนะเราถอยได้นะ
ถ้าเป็นไก่วิ่งหนีเลยนะ
เก็บพี่หลอดเก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 หน่อยพี่หลอด
แมวไก่
ไอ้หนึ่งสอง
กูจัดให้
อะไรวะเนี่ยคืออะไรวะ
เช้า
ถอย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 ตา
ถอยเลยถอยเลย
ย้ำย้ำ
ถอยท่าเหี้ยอะไรวะทำไมกูปกติเลยวะ
วิ่งช้าจริงเหรอไม่
วิ่งช้าก็เหี้ยอะไร
ไม่ ดีพีปั๊มยาไม่ได้ควาย
ปั๊มยา
ปั๊มยาไม่ได้
รอดิรอดิรอดิ
เฮีย
ต้องย้ำต้องย้ำ
รอเฮียเลย
รอดิรอดิ
อย่ากระเติ้งเดี๋ยวมันรู้อย่ากระเติ้ง
เออแค่ปั๊มยาไม่ได้เอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ฮัลโหลทำไมกูเห็นพี่ปิ้งล่องหุ่นวะ
ไม่เป็นไร
เออไม่มึงรอเนี่ย1 นาทีครึ่งเนี่ย1 นาทีครึ่ง
เดี๋ยวตัวรอด
ต้องย้ำนาทีเดียวเอง
เดี๋ยวตัวรอด
นาทีเดียวเองนาทีเดียวเองหนีก่อน
ชิวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
อย่ากระเติ้งอย่ากระเติ้งอย่ากระเติ้ง
ปั๊มยาไม่ได้
เดี๋ยวเรา
ไอ้หลอดมึงให้มึงแก้หลอด
ไอ้กูขอแก้กูขอ
เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดแล้วขวาเขาเปิดขวา
เออกูขอแก้ได้ไหมกูขอแก้ได้ไหม
กลุ่มละไปดูไปดูไปดู
กูขอแก้ได้ไหมกูขอแก้ได้ไหม
ว่าแก้
เราที่แตกอะไอ้สัตว์กูบอกเลย
พนันเดี๋ยวกูไปไก่100,000
กูขอแก้ได้ไหมไม่ไก่ไม่ไก่
ไม่1 นาทีเราต้องยิงอะไรพี่เลดี้ก่อนนะหรือไง
ไม่ต้องไปเสือกอะเอาง่ายๆตอนนี้
ต้องให้เขาเล่นกัน
มึงรอคุมกล่อง
ต้องกระเติกไม่ต้องกระเติก
นิ่ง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 
ตายห่าไปแล้วมึงดูเนี่ยปืนมันบอก
กูขอแก้
เหี้ยปั๊มยาไม่ได้
นิ่ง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 
ไอ้กูไม่เห็นพี่
ดูเขายืนยิงปืนดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงฟ้ามันปั๊มกรอบวะ
ไม่เหลือละ40 วิ
มายังไม่จบยังไม่จบ
ไอ้บอกขอ
ไม่มึงเห็นป่ะมันมีลูก
ถอยมาถอยมา
มันมีลูกท้ายอยู่ตรงนู้นน่ะดึงเก็บไปคนเดียว
ถอย
กู
ถอยไปลูกนี้ถอยไปลูกนี้ถอยไปลูกนี้
กูยิงไอ้แกงฟ้าให้กูยิงไอ้แกงฟ้าให้
ถอยไปลูกนี้ถอยไปลูกนี้
แกงฟ้าเล่นด้วยไอ้รอด
เออไม่มันจะโดนยัดเพื่อนมันจะโดนยัดเมื่อกี้ยิงให้ มันจะได้ลง
นี่แกงฟ้าชุบได้ป่าวะ
เออ
10 วิ20 วิท้ายกูยิงให้มันชุบได้
นะเดี๋ยวกูเองนะลูก
ยิงให้มันชุบหน่อยให้มันยื้อไฟ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเลขอะไร1532
กูขอแก้เพื่อนมั่นใจในตัว
หลอดมึงต้องเก็บกล่องตรงไหนวะ
เอ้ยมันโดนอะไรปะน่ะ
มึงต้องไปเก็บซ้ายป่ะหลอด
น่าจะต้อง
ไม่ต้องไปเก็บ
สองลูก
เก็บสักลูกนึงไปเร็วๆเก็บ
ต้องเก็บซ้ายว่ะ
มาซ้ายมาซ้ายกูยิงพี่หลอดแก้มือแก้มือ
ซ้ายก่อน
ไก่ชัวไก่ชัวไก่ชัว
ไม่มาซ้ายมาซ้าย
เก็บเลย
ได้ฟัง
วิ่งไปเลยพี่หลอดวิ่งไปเลย
มาตายมาตาย
วิ่งไปเลยวิ่งเลยวิ่ง
เวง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 มั่นใจในตัวมั่นใจในตัว
เก็บดิ
มาแล้ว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 กูเอาลูกขวาว่ะ
เออเอา
เอาเลยเอาเลย
เก็บดิ
ขอบ
ขอดีๆขอดีๆ
แปลงร่าง ควาย
ถอยถอยถอย
ถอยถอยมาเดิมถอยมาเดิมถอยมาเดิม
ควายมือกับดวงโคตรควายอ่ะไอ้
คุยไว้ก่อน
ดวงควายจริงนะ
ฟังนะ
โอ้ยลูกตายก็ดีอยู่เลย
เพื่อนเอาไงเพื่อนโอ้
ไม่ว่าแล้วได้ไหมขอได้ไหม
ขอได้ไหม
ว่าแล้วว่าทำไมมันเปิดกาชารถสี่ลูกมันไม่ได้ตั๋วเลย
ขออีกรอบขออีกรอบ
เฮ้ยอย่าปิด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 
อย่าปิดอย่าปิด
ไม่มึงยิงให้
มึงยิงให้มันหน่อยยิงให้มันหน่อยยิงให้มันหน่อย
ยิงให้มันอีกยิงให้มันอีกยิงให้มันอีก
ยิงตัวชุบไปไหนนั่นตัวชุบอ่ะ
กูขอได้ไหมรอบสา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 มไม่เงี้ย
เอาอีกเหรอ
เออมึงเชื่อใจกูดิ
ได้
กลัวรอบสามไก่เหรอ
เฮ้ยมึงยิงแกงฟ้าได้มึงยิงแกงฟ้าได้ยิงแกงฟ้ายิงแกงฟ้ามันจะโดนยัดมันจะโดนยัดมันจะโดนยัดมึงยิงแกงฟ้า
มึงยิงให้มันชุบอ่ะ
แล้วถ้าหมดมันโดนซ้ำมึงยิงไอ้ตัวที่ซ้ำดึงไปดึงไปดึงไป ดึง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 มึง
เขาก็ตีแล้วหรอกไปยิงเขา
ฟ้าไป
ซ้ายมันจะชุบ
ยิงไปชุบดิ
มันซ้ำอยู่
10 วิ50 วิเอากล่องซ้ายนะกล่องซ้ายนะ50 วินะ
โอ้ยเฮียแม่งตาย
ผมแม่งซ้ำร้อย
หายได้ไง
ไก่
หายแล้ว
ยังมีอยู่นะมันชุบมันชุบยิงให้มันดิมันชุบอยู่มันชุบอยู่
ยิงขวาขวา
ยิงยิงยิง
ยิงให้มันหน่อย
ปืนยิงดิปืนยิง
ยิงให้มันดิใครมีปืนไกลยิงหน่อยใครมีปืนไกลยิงหน่อยยิงให้มันชุบชุบดิ
ยิงให้มันชุบยิงให้มันชุบ
เกิด
เดี๋ยวเขายิงเรา
มึงยิงยิงให้มันชุบเนี่ยผู้หญิงอะผู้หญิงหัวเขียวยิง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 
25 วิไปรอพี่รอรอหน้ากล่องเลยพี่รอรอหน้ากล่องรอหน้ากล่องพี่รอ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ยิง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 เอายิงอีกยิงอีกมาชุบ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 ยิงเออ
ยิงเลยเพชรเลยดิยิงเลยเพชรเลยดิ
เออนั่นแหละ
กูหอยแม่งเป็นไก่มันเก็บมันเก็บเลยเพชรเลยดิมันเก็บเว้ยมันเก็บเว้ยมันจะเก็บเว้ย
ชุบอีกดิ
พี่รอมาเก็บเลยเจ็ด
เรามาเก็บ
5
กูมันเก็บไก่
มาไอ้จังหวะได้ตัวจังหวะได้ตัวเอามือ
เก็บเก็บ
มามามา
ฮิวฮิวฮิวบับฮิว
เออไปดิไปดิ
ไปไปไป
ลาลาลา
อุ้ยไอ้เหี้ยใครตี
มายัดเลยยัดเลย
ตาย
เอามาตาเอามาตา
เพื่อนเลยฝั่งขวา
กูตายเพื่อน
ตรงนี้เล่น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 ตรงนี้
ยัดเลยยัดยัดยัดมียัดมียัดเลย
ยัดเรามีวิ่งยัดวิ่งยัดวิ่งยัดเพื่อนเรามี
ไกลไกลเฮ้ยอุ้มหน่อยดึงหน่อยเพื่อน
กันหน่อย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 เพื่อนกันหน่อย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 
ดึงกูดึงกูดึงกู
เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเอาเพื่อนเดียวเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมา
สวย
เฮ้ยเราเล่นมีด
ฮะไอ้หมาชุบก่อนดิหมาเฮียเฮียมึงไม่ใช่อมตะเฮียเฮียชุบก่อนเฮียโอ้ยเฮียถือศพแล้วกูละเล่นไอ้เฮียสวยเฮียสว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 ยกูเกิดอีกครั้งกูเกิดอีกครั้งขอแก้ตัวขอแก้ตัวรอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเราอยู่ไหนวะ
เพื่อนเอาวงตายเต็มเลยเอาเพื่อนเอาวงหน่อย
มึงชูเพื่อนตรงเนี้ยมึงชูเพื่อนตรงเนี้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยชุบปืนดิชุบปืนดิชุบปืนเราดิชุบปืนดิชุบปืนเราดิชุบปืนเราดิชุบปืนเราหน่อยชุบราชิวหน่อย
คืนศพคืนศพกลับ
มึงยิงไว้มึงยิง
กลับมา
ตัวนอกวงไว้
มึงแบกให้มันมาชุบแบกให้มันมาชุบคืนไหมมึงชุบเพื่อนนอกวงได้เว้ยฟังกูมึงกลับมาวิ่งกลับมาที่เดิมวิ่งกลับมาทางเดิมวิ่งกลับมาทางเดิมวิ่งกลับมาทางเดิมมึงปิดตัวชุบปิดตัวชุบนี่ตรงที่มันเขาวิ่งมา
กันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยมีลงปืน
เพื่อนเราไปเล่นไกลเกินว่ะ
กันหน่อย
มาถอยมาถอยมา
เลยกูยิงซ้ำให้
กูชุบเพื่อนก่อน
ไม่ยิงให้มันออกนอกวงไปเลย
เรามีบัฟเรามีบัฟใจเย็นเรามีบัฟค่อย
ๆน่าใจเฮ้ยเขาชุบตรงกลางเห็นปะไล่ไปเบรกไอ้เบรก
สวยเกิด
ไอ้กูด้วย
เนี่ย
ได้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนตาย
ไปยิงกูยิงกูยิงกูเอาหัวฟ้าหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงไอ้วาวะโจโจโจ
สองสองสอง
ชวนเลยเอาชวนเลย
ทุเม
ไปข้างนอกข้างนอกเขาต้อง
มึงเชื่อใจกูว่าเดี๋ยวกูเก็บอีกกล่อง
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสีฟ้าเก็บมือ
เดี๋ยวกู
เก็บอีกกล่องเก็บโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บอีกกล่องเอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วคืนแล้วพี่อ๋อไม่เอาไม่เอาค่อยเก็บค่อยเก็บคืนแล้วอย่าอย่า
เดี๋ยวกูเก็บอีกกล่อง
มึงอย่าเก็บ
เดี๋ยวกูเก็บอีกกล่อง
อย่าเก็บพี่อ๋ออย่าเก็บ
เดี๋ยวกูเก็บอีกกล่องเดี๋ยวกูเก็บอีกกล่องเอง
โกงแล้วใจเย็น
เดี๋ยวกูเก็บอีกกล่อง
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
เดี๋ยวกูเก็บอีกกล่อง
กูบอกอย่าเก็บกูไม่อยากเป็นกาก
วิ่งไวกันจัง
คืนอยู่แล้วอีเหี้ยเหลือสองตัวมึงเก็บดิอ่ะมึงแพ้
อุ้ยกูตาย
เก็บดีเก็บดีเก็บดี
ชุบกู
เก็บดี
โอ้ยเฮียแม่งไม่ชุบกูเลยชุบกู ชุบกูหน่อยเดี๋ยวกูเก็บเอง
อ่ะมาพี่ดูนี่พี่ยืนเฉยๆยืนเฉยๆนะ
เออก่อนพี่ดูนี่ดูกูก่อนเดี๋ย
นาโนไอ้เหี้ยโอ้โหคุยมืออย่างเหี้ยมืออย่างเหี้ย
เป็นไงไอ้เหี้ยถ้าหมดกูเก็บกูก็ได้นาโน
มึงลองยิงนี่นาโนหายปะ
ดู
เห็นไหม ถ้ากูเก็บอ่ะกูก็ได้นาโนเห็นไหม
นาโนเว้ยลองยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่นาโนแตกปะ
เห็นไหม
เอ้ยเขาอยู่ข้างนอกแล้วนะเขายังชุบอยู่นะ
กูเอง
ถ้ากูเก็บ
งานเนี้ยต้องมีพีชีพ นาโนเย็ดโอ้ย
เพื่อนตาย
เออ
ตัวตาย
เห็นไหมนะเมื่อกี้กูเก็บกูก็ได้นาโน
กูเป็นคนเก็บครับ
มึงไม่มั่นใจในมือกูเลยวะ
ไม่มั่นอ่ะสองลูกเลย
กูไม่อยากให้มึงเสียเพนเยอะเว้ย ไอ้สองลูกเพื่อน
อ๋อไม่อ๋อ ไม่อยากให้ไม่ให้เสียเพียง4 นาทีแล้วก็ได้เพียงมา2 นาทีเหรอ
มันปั๊มเด็กได้นะไอ้ที่ครับจากโรงพยาบาลอ่ะผมเป็นประชาชน
เอาอย่างนี้ก็หวานก็ตัดไปบัฟหนึ่ง
โคตรมันอ่ะ
มันจัดอะคอนโดผมบอกเลย ไอ้เหี้ยมีไอ้รูปแบบการเล่นอย่างนี้มันมาก แต่ถ้าพูดแบบได้ไก่หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ตีนะ มันก็ฮาดีอะไอ้เหี้ยได้ไก่อะไรเงี้ยคือนะ
ที่บินเทอร์พี่
คิดถึง
เอาแล้ว ไอ้เลอร์โดนไอ้เลอร์โดน
ออกไป
วิธีแม่คิดถึง
อะไรอะไรอะไร
อันนี้สารภาพนะกูพูดจริงนะกูเห็นหมูมึงลอยได้นะตอนเนี้ยพี่เอ้ย
ใช่เหรอคนอื่นเห็นตัวปกติปะ
ปกติเพื่อน
น่าจะเป็นที่กู
เราไปหาพี่ปิ้งหน่อย
คนอยู่
พี่ปิ้งอ่ะพี่ปิ้ง
พี่ปิ้งใครคือฟ้าใส พี่ปิ้ง
ใครเป็นเหี้ย
ฟ้าใส
ใครเป็นเหี้ยอะไรอะ
เออไปคุยกับพี่ปิ้ง
ใครเหรอ
ใครคือฟ้าใสวะพี่
ใครเหรอเว้ย
ใครคือฟ้าใสอ๋อ
ไม่รู้
ใครเหรอเว้ย ใครเหรอพี่
ใครคือฟ้าใสพี่ปิ้ง
พี่ปิ้งใครคือฟ้าใส
เฮ้ยเก็บ airdrop ทันไม่ได้18วิอะ
90 วิ
มันเก็บนานจังวะ
95ละ
บอกว่ามันไม่
เฮ้ยอย่าโดนไอ้ปิ้งนะ
นั่นไงกูเก็บใหม่เลย
ทำไมคนเก็บล้มอ่ะ
แค่เหรอ
ทำไมคนเก็บล้มอ่ะ
มึงยิงกูไง
ก่อนนาโนเหรอ
ใครยิงอ่ะ
เหลือเวลา5 วินี่
โทษที
ไม่ได้แล้วมั้งนี่ หายปะ
หายไปไหน
ไม่หายไม่หายไม่หาย
โอเคโอเคสวยสวยสวย
รู้ว่าคนเก็บมันล้มมาก็เห็นเขาใส่น่ะ
พี่ไม่ได้บัฟพี่ไม่ได้บัฟ
อ้าวทำไมไม่ได้บัฟอ่ะ
กูก็ไม่ได้บัฟ
ตอมอเข้ามาเหรอ
ตายอ่ะ
ฮะ
เออตายอยู่ไม่ได้บัฟ เมื่อกี้พี่ตายอ่ะตอนที่เก็บกล่องอ่ะนะ
ไม่อ่ะพี่ขอกูขออีกมือนึงอ่ะ10 วินะมากูขออีกทีนึง
ขออีกที
มึงดูนะมึงดูนะจะเป็นตัวอะไรอ่ะมึงดูนะ เก็บได้ปะ
ลองดิ
ไม่เก็บแล้วว่ะ
น่ะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะกูก็บอกแล้วกูดวงดี
เร็ว
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งดิ
เหี้ยคน
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งดิ
กูอยากได้อ่ะอยากได้วิ่งอันนี้
เดี๋ยววิ่งดิเดี๋ยววิ่งดิ
อันนี้
เดี๋ยววิ่งละอุ้ยมึงดูบูธกันว่ะอุ้ย
ไอ้รอดไปพาวเทล่าให้หน่อยดิ
ได้แบบ
กูรอแลนนะ
อุ้ย
ธุรกิจแหกกูกูลั่นจัด
แล้วเราออกไอ้รอบไงอ่ะ
อุ้ย
เดิม